สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเมื่อไหร่ Pay กับ Performance จะไปด้วยกันได้สักที หลายองค์กรมีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ระหว่างการบริหารผลงานหรืออาจจะเป็นประเมินผลงานแล้วก็เอาตัวผลลัพธ์เนี่ยไปเชื่อมกับเรื่องของ Reward หรือการขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสเนี่ยนะฮะ มักจะมีปัญหาตรงที่ว่า Reward ที่พนักงานได้ไปหลายครั้งมันไม่ตรงกับผลงานของพนักงานคนนั้นจริงๆ อาจจะเฟ้อเกินไป อาจจะต่ำเกินไปนะหรือว่าอาจจะไม่เหมาะสมเมื่อเทียบกันเองแล้วในองค์กร มันมีวิธีไหมฮะ ท่านผู้ฟังคิดว่ามีไหมฮะที่จะทำให้ไอ้สองตัวนี้มันไปด้วยกัน จากประสบการณ์ที่ทำงานกับองค์กรมาหลายๆปีเนี่ยสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าคาราคาซังแล้วก็เรื้อรังกันมาอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เราก็มีนโยบายที่พยายามจะปรับเปลี่ยนเรื่องของ Pay กับ Performance ให้มันไปด้วยกันนะครับ โดยเครื่องมือสำคัญในการที่จะบริหารผลงานเนี่ยเขาก็มีการกำหนดกันชัดเจน เพราะส่วนหนึ่งเรามักจะอ้างอิงเสมอนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่เราอยากให้ Pay กับ Performance ไปด้วยกันเนี่ยระบบผลงานมันจะต้องสะท้อนให้เห็นภาพของผลงานพนักงานแต่ละคนจริงๆ เราก็พยายามจะไปหาเครื่องมือนะฮะระบบที่ฝรั่งเขาเอามาให้เราใช้ ก็มีตั้งแต่การกำหนดเป้าหมาย Objective ให้มันชัดเจนว่าปีนี้จะต้องทำอะไรให้สำเร็จบ้าง เป็น outcome เป็น output ออกมาอย่างชัดๆเลย แล้วก็บอกเนี่ยคือ expect จากนายจากองค์กรนะ ดังนั้นถ้าคุณทำได้ตามนี้แปลว่าคุณ fully successful ก็คือปีนี้คุณทำได้สำเร็จตามเป้าหมายนั่นเอง ถ้าเรามีข้อมูลชัดเจนมันก็น่าจะไปกันได้ด้วยดี อีกมุมหนึ่งที่อาจจะมีปัญหาเยอะกว่าก็คือเรื่องของมุมพฤติกรรมหรือสิ่งที่เราเรียกมันว่า competency เนี่ยนะฮะ มักจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันหนีไม่พ้นเรื่องของความรู้สึก แต่เอาเข้าจริงๆอะครับผลงานพนักงานในการประเมินเนี่ยมันละเรื่องความรู้สึกของคนประเมินไปไม่ได้อยู่แล้ว โดยธรรมชาติของมัน เพราะว่าคนประเมินคนแน่นอนฮะมันไม่ใช่หุ่นยนต์ เราก็ต้องมีความรู้สึกรู้สาอยู่บ้างกับเด็กคนนี้กับพนักงานคนนั้น แต่จะทำยังไงให้มันลดละแล้วก็เลิกเอาความรู้สึกเหล่านั้นออกไปได้มากที่สุด นั่นก็คือต้องอาศัยข้อเท็จจริงในการประเมินนั่นเอง หลายองค์กรที่เจอมานะครับ พอถึงเวลาพูดถึงคำว่าบริหารผลงานประเมินผลงานเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มองเลยไปแล้วนะฮะ ผู้จัดการผู้บริหารก็มองเลยไปเรื่องของ reward ทันทีว่าจะคิดจะทำยังไงให้ลูกน้องตัวเองได้ reward เยอะๆ นั่นนะฮะ นี่คือปัญหาหลักเลย พูดถึงคำว่าประเมินผลเมื่อไหร่ นึกถึงการขึ้นเงินเดือนทันที คือไม่ได้มองผลงานจริงๆ นี่คือมุมมองความคิดของหลายๆองค์กรที่มันเกิดขึ้นจริง ซึ่งถ้าผู้บริหารทุกคนหรือผู้จัดการทุกคนมองแบบนี้ ท่านผู้ฟังเดาสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนนะความรู้สึกของผู้จัดการย่อม เวลาเราไปแตะเรื่อง reward ว่าจะทำยังไงพนักงานคนนี้ได้เยอะหน่อยปีนี้โอ้เศรษฐกิจไม่ดีอยากให้เขาเยอะกว่านิดนึงเยอะกว่าเดิมจากปีที่แล้ว พอเราตั้งต้นจากจุดนั้นไงผลงานพนักงานมันก็ไปแล้วคนละเรื่องแล้วบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาเยอะแต่ปีนี้ผลงานมันออกมาแบบเขาธรรมดากลางๆเอานะไม่เป็นไรบวกเขาอีกหน่อยแล้วกันไปหาจุดที่จะใส่คะแนนช่วยเข้าไปซึ่งจุดที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือจุดที่จะเป็น competency หรือเป็นพฤติกรรมพนักงานเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีตัววัดชัดเจน เวลามีคนมาถามก็แถไถไปเรื่อยๆได้ว่าพนักงานคนนี้ที่ผมให้ตรงนี้เยอะเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นเสร็จแล้วพอหา evidence พูดไม่ชัดก็อาศัยบางคนก็อาศัยเสียงดังเขาว่านะครับเพื่อจะข่มทั้งหมดแต่จริงๆเวลาเราทำพวกนี้นะมันต้องมีหลักฐานชัดเจนจริงๆนะครับเกณฑ์ต้องชัดหลักฐานชัดเจนต้องชัดถ้าเราเริ่มต้นจาก2ตัวนี้ได้เนี่ยผมว่ามันจะทำให้ Pay กับ Performance เนี่ยไปด้วยกันได้จริงๆนะครับเรามาดูในรายละเอียดทีก็ได้ครับว่าถ้าสมมุติว่าองค์กรของ เรานะฮะมีเรื่องของ Pay กับ Performance ไม่ไปด้วยกันสาเหตุมันน่าจะมีจากอะไรได้บ้างตัวแรกคือระบบผลงานไม่ชัด KPI ไม่ชัด Competency ไม่ชัดอาศัยต่างคนต่างคิดคือคำว่าไม่ชัดคือไม่ได้นิยามไม่ได้บอกกับพนักงานอย่างชัดเจนด้วยส่วนหนึ่งนะครับว่าปีนี้เราคาดหวังอะไรบางครั้งก็บอกเอาทำงานดีๆนะปีนี้รางวัลจะได้เยอะๆหน่อยไอ้คำว่าทำงานดีๆเนี่ยมันคืออะไรดีบ้างล่ะ ใช่ไหมฮะเราไม่รู้เลยเราไม่ได้บอกเขาเลยพนักงานมองดีก็นั่นคือมุมของเขานายมองดีก็มุมของนายพอเราไม่เจอกันตรงนี้พนักงานก็จะทำงานไม่ตรงกับสิ่งที่องค์กรหรือว่าผู้จัดการคาดหวังถึงเวลาจะต้องประเมินอีกมุมหนึ่งที่เป็น competency ก็ไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนว่าต้องแสดงออกซึ่งพฤติกรรมอะไรซึ่งไอ้ตัวนี้มันยากอยู่แล้วในการที่จะประเมินถ้าเรายิ่งไม่กำหนดภาพให้มันชัดมันก็จะยิ่งเบลอกันเข้าไปใหญ่มันเลยทำให้ถึงเวลาประเมินมันก็จะออกมาเบี้ยวๆพอเบี้ยวปั๊บระบบรางวัลมันก็เบี้ยวตามไปด้วยถูกไหมฮะ อันที่2สาเหตุนะครับข้อที่2คือคนประเมินเนี่ยไม่เข้าใจวิธีประเมิน อันนี้ถือว่าเป็น สาเหตุหลักมากที่สุดเลยก็ว่าได้คือผู้ประเมินบางทีก็ไม่ค่อยเป็นกลางเท่าไหร่มี bias มีความรู้สึกรักชอบมากเกินไป เมื่อเทียบกับสิ่งที่จะต้องประเมินในตัวผลงานของพนักงานเขาก็เลยไปสรรหาวิธีการสรรหาเหตุผลแต่ละอย่างเพื่อจะทำให้ลูกน้องที่เขารักที่เขาชอบเนี่ยมีผลงานที่ดีเพื่ออะไรเพื่อต่อยอดไปยังรางวัลที่มันสูงขึ้นนี่คือเข้าข่ายเรื่องของความไม่เป็นกลางนี่แหละฮะที่เกิด bias ขึ้นมาในระหว่างการประเมินผลมากมายอันนี้ก็เป็นที่ตัวผู้ประเมินนะครับมุมที่3ก็คือมุมผู้ถูกประเมินเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องของการประเมิน ดังนั้นพอผู้ถูกประเมินไม่เข้าใจเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาต้องทำผลงานยังไง นะพอถึงเวลาประเมินกันจริงๆเนี่ยนายอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณทำหลุดออกไปเลยผู้ถูกประเมินก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ทำตามสิ่งที่ผม คิดว่ามันถูกต้องไงเนี่ยสุดท้ายออกมามันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ที่ได้จากการประเมินถ้ามันเป็นเคสเนี่ยหลายหลายที่นะฮะทะเลาะกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าพนักงานก็บอกเอ้าก็นายไม่บอกว่าจะต้องทำยังไงคาดหวังแบบไหนให้มันชัดๆล่ะนะตัวนายก็บอกเอ้างานคุณคุณก็ต้องรู้สิว่าต้องส่งมอบอะไรสรุปแล้วใครผิดใครถูก คือมันก็ผิดกันทั้งคู่นะครับผมมองว่าเรื่องผลงานมันต้อง communicate มันต้องสื่อสารกันว่าปีนี้เราคาดหวังอะไรเอาให้ชัดๆเลยครับคือไม่ใช่แค่บอกว่าทำให้ดีที่สุดนะหรือว่าทำให้มันสุดยอดไปเลยนะมันแค่นั้นมันไม่ได้มันวัดไม่ได้ เป้าหมายทุกอย่างมันต้อง smart ถ้าทุกท่านเคยได้ยินนะครับคำนี้ก็เก่าแก่ละ smart goal เนี่ยฮะก็คือต้อง specific measurable attainable realistic แล้วก็ time เนี่ยนะครับมันจะต้องมี 5 องค์ประกอบนี้อยู่ในเป้าหมายที่เราตั้งให้กับพนักงานพอเราตั้งเสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือสื่อสารพูดคุย ทำให้ลูกน้องกับเราเห็นภาพตรงกัน พอถึงเวลาประเมินถ้ามันภาพมันตรงกันเนี่ยผมว่ามันไม่ยากละบางทีพนักงานเองก็ยังสามารถที่จะประเมินตัวเองได้เลยว่าเนอะปีนี้ถ้าเทียบกับเป้าที่เราตั้งตกลงกันไว้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงครับนายนะหรือว่าโอ้ยตรงนี้ปีนี้ผมเลยและเป้าตัวนี้แต่ตัวนี้อาจจะยังไม่ค่อยถึงนะคือแต่ละตัวมันก็จะเห็นภาพชัดเจนเวลาเราประเมินมันก็จะออกมาค่อนข้างตรงกับแฟกต์นะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ยังยากอยู่ก็คือเรื่องของพฤติกรรมนี่แหละเราคงต้องอาศัยการเก็บข้อมูลการสังเกตในการที่จะประเมินพฤติกรรมให้ตรงไปตรงมาเนี่ยต้องอาศัยช่วงระหว่างปีที่นายต้องคอยสังเกตแล้วคอยให้ feedback จังหวะที่พนักงานทำหลุดพฤติกรรมที่เราตกลงกันไปก็ต้องพูดเลย นับเลยฮะพูดบ่อยๆนี่แปลว่าพนักงานคนนั้นน่าจะมีประเด็นเรื่องพฤติกรรมตัวนั้นที่เขาไม่แสดงออกตามที่เราคาดหวังซึ่งตัวพนักงานเองถ้าเขาได้รับ feedback ในมุมอย่างนี้บ่อยๆเขาก็จะรู้นะครับว่าปีนี้ไอ้ตัวพฤติกรรมตัวนี้อาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ก็ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เวลาเราประเมินผลงานออกมาแล้วมันตรงกับสิ่งที่เป็นผลงานพนักงานจริงๆไม่ว่าจะเป็น outcome ที่ได้หรือพฤติกรรมที่ต้องแสดงออกพอถึงเวลาสรุปผลภาพรวม เวลาเราเอาไปเชื่อมกับการให้รางวัลมันก็จะตรงไปตรงมานะฮะใครผลงานดีรางวัลก็เยอะหน่อยใครผลงานไม่ดีรางวัลก็น้อยหน่อยผมว่ามองมุมแบบนี้น่าจะแฟร์กว่าคือไม่ควรจะบอกว่าผลงานไม่ดีก็เอาไปหาวิธีการเพื่อจะให้มันดีให้ได้สุดท้ายก็คืออยากให้ลูกน้องเราได้เงินเดือนขึ้นเยอะๆได้โบนัสเยอะๆช่วยเป็นการช่วยเหลือเขาในปีที่ผ่านมาซึ่งถ้าท่านทำแบบนี้ผ่านไปสัก 4-5 ปีเนี่ยผมว่าพนักงานคนนั้นก็จะเรียนรู้ว่าทำไม่ต้องดีก็ได้ทำไม่ต้องถึงเป้าก็ได้พฤติกรรมทำยังไงก็ได้เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนายก็ไปหาวิธีการที่จะทำให้เขาได้ผลงานดีอยู่ดีอะ แล้วถ้าท่านมีลูกน้องแบบนี้สัก10 คนนะครับผมว่าท่านเหนื่อยนะ แทนที่จะได้ลูกน้องเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกๆปีทุกๆปี 5 ปีผ่านไปลูกน้องท่านยังคงทำงานเหมือนเดิม ทั้งๆที่เป้าหมายองค์กรก็ใหญ่ขึ้นขยับตัวสูงขึ้นงานก็ยากขึ้นแต่ตัวคนไม่ได้รับการพัฒนาอะไรเลยจากเนื่องจากเพียงแค่ท่านหาวิธีทำให้เขาผลงานดีทั้งๆที่เขาผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามที่เราตั้งเอาไว้ ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้ ระบบพวกนี้มันวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะครับแก้ตรงนี้ทีก็ไปพันกับตรงโน้น เพราะฉะนั้นในการแก้ปกติผมมักจะเริ่มที่ mindset ของผู้จัดการก่อนเลยว่าผลงานมันต้องตรงไปตรงมาเราเห็นใจพนักงานได้นะครับเราเข้าใจพนักงานได้แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจและเห็นใจคือเขาจะต้องพัฒนาผลงานด้วยไง นะฮะเราจะบอกว่าปีนี้ผลงานไม่ดีให้เยอะไม่ได้เราบอกให้ปีนี้ผลงานคุณไม่ดีผมก็ให้ตามเกณฑ์นะแต่ผมอยากให้คุณดีขึ้นปีหน้าเพราะฉะนั้นเรามาพัฒนากันดีกว่าผมว่าอย่างเงี้ยเป็นการช่วยพนักงานในทางที่ถูกแทนที่จะช่วยประเภทแบบปั่นคะแนนขึ้นมาโดยที่ผลงานแย่จริงไหมครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้เพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยระบบ Pay กับ Performance มันไปด้วยกันได้จริงๆนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ